ปกติแล้วผมชอบปิดไฟทำงานตอนกลางคืนนะครับ ไม่ว่าจะเขียนสคริปต์ ตัดต่อหรืออ่าน comics ถึงแม้ว่าความมืดมันจะทำให้มีสมาธิมาก แต่แสงสีฟ้าจากหน้าจอก็ทำร้ายดวงตาของผมอย่างสาหัส แต่การทำงานของผมก็เปลี่ยนไปตั้งแต่ได้ลองใช้แว่นกรองแสง Opthus เมื่อสวมครั้งแรกผมก็รู้สึกถึงความแตกต่าง เพราะสามารถจ้องจอได้นานๆ โดยไม่เพิ่มภาระให้กับดวงตา ไม่ว่าจะมองคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ตก็ตาม Opthus มีเลนส์ที่เปี่ยมคุณภาพ สามารถปกป้องดวงตาจากแสงสีฟ้าจากหน้าจอ แถมยังสร้างจากวัสดุคุณภาพ ทนทานน้ำหนักเบา ถ้าคุณผู้ชมสนใจสามารถคลิกดูรายละเอียดและสามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่าง เพราะดวงตาของคุณไม่ได้มีอะไร จงถนอมมันไว้ให้ดี จะเล่นเกมดูหนังดูซีรีส์เสพ เอ วี สารคดีแชทกับหญิงสิงเว็บบอร์ดพอดรักกับผู้ชายเล่นไลน์อ่านมังงะทำงานหาสูตรอาหารในอินเทอร์เน็ต อ่านกระทู้เด็ดพันทิปก็สบาย ลองเด้ ในปัจจุบันถึงแม้ว่า Earth หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ หรือจักรวาล Ultimate จะดับสูญไปแล้วหลังอีเวนต์ Secret War แต่มันก็เป็นสถานที่ที่ก่อกำเนิดสิ่งที่สุดยอดหลายๆอย่าง และหนึ่งในนั้นก็คือ Miles Morales Ultimate Spider-Man ผู้มีพิษร้ายและอำพรางตัวได้ราวกับมายา ก่อนอื่นผมต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าเรื่องที่ผมกำลังจะเล่าต่อจากนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในจักรวาล Ultimate ถ้าหากมีการพูดชื่อตัวละครใดก็ตามให้เข้าใจตรงกันว่าไม่ใช่ตัวละครจากจักรวาลหลักนะครับ จริงๆแล้วในจักรวาล Ultimate เองก็มีสไปเดอร์แมนอยู่แล้วนั่นก็คือปีเตอร์ ปาร์คเกอร์ แต่ Miles Morales นั้นปรากฏตัวก่อนที่การเลือกตั้งประธานาธิบดีจะเริ่มขึ้น โดยในตอนนั้นเป็นสมัยที่บารักโอบามาลงสมัครเข้าชิงตำแหน่งและกระแสความนิยมของเขานั้นนำลิ่วจนชาวอเมริกันมั่นใจแน่ๆว่าพวกเขาจะต้องมีประธานาธิบดีคนแรกที่เป็นแอฟริกันอเมริกันผิวสี ดังนั้นมาเวลจึงอยากจะมีตัวละครผิวสีที่ดูดี เขาจึงสร้าง character ตัวนี้ขึ้นมานั่นเองครับ เรื่องราวของเขานั้นเริ่มจากนักวิจัยของบริษัท Osborn Industry ได้ทดลองใช้เลือดของปีเตอร์ ปาร์คเกอร์มาสกัดเป็นสารเคมีที่สามารถสร้างสไปเดอร์แมนขึ้นมาได้ ซึ่งในโครงการนั้นมีแมงมุมที่ถูกนำมาใช้ในการวิจัยหลายต่อหลายตัว แต่เมื่อโปรเจกต์ใกล้จะถึงฝั่งฝัน นอร์แมน ออสบอร์นดันถูกหน่วยชิลด์จับกุมและเผยแพร่ต่อสาธารณชนว่าเขาคือกรีนกอบลิน นั่นเป็นสาเหตุให้ Osborn Industry ต้องปิดตัวลงทุกโครงการถูกล้มเลิก บริษัทถูกทิ้งร้างมาเป็นเวลาหลายเดือน แต่หลังจากนั้นไม่นาน แอรอน เดวิส หรือ พราวเลอร์ อาชญากรตัวร้ายก็ได้แอบลักลอบเข้าไปขโมยทรัพย์สิน รวมถึงเทคโนโลยีของบริษัทออสบอร์น ซึ่งในระหว่างที่เขากำลังลงมือก็มีแมงมุมทดลองหมายเลข สี่สิบสอง แอบเข้าไปในกระเป๋าของเขาโดยไม่รู้ตัว วันต่อมาหลังจากได้รับการจับฉลากเข้าโรงเรียน Brooklyn Vision Academy เสร็จเรียบร้อย Miles Morales ตัวเอกของเราก็นำข่าวนี้ไปบอกกับอาของเขา ซึ่งคุณอาคนนี้ก็คือเจ้าแอรอนที่เพิ่งจะไปขโมยของที่บริษัทออสบอนมาหมาดๆนั่นเอง ในระหว่างที่ทั้งคู่พูดคุยกันตามประสาอาหลานเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัว เจ้าแมงมุมเบอร์ สี่สิบสอง ก็ค่อยๆ คืบคลานออกจากกระเป๋าแล้วกัดเข้าที่มือของเด็กหนุ่มเขาอย่างจัง พอไมล์โดนแมงมุมกัดปุ๊บเขาก็ช็อกหมดสติน้ำลายฟูมปากในทันที ตอนนั้นแอรอนที่เห็นเหตุการณ์ก็ตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับหลานของเขา แต่ไม่นานหลังจากได้รับการปฐมพยาบาล ไมล์ก็ได้สติกลับมาอีกครั้ง ซึ่งเป็นเวลาเดียวกับที่พ่อของเขามาตามเขากลับบ้านพอดี พอเห็นลูกชายมีอาการไม่ปกติ พ่อของไมล์ก็เข้ามาด่าผู้เป็นน้องชายในทันที เพราะคิดว่าแอรอนทำอะไรแปลกๆกับหลานชาย แต่ไมล์ได้บอกพ่อของเขาว่าสาเหตุที่เขาต้องเป็นแบบนี้ เพราะเขาถูกแมงมุมกัดเข้าโดยบังเอิญ แต่ถึงจะรู้ความจริงว่าลูกถูกแมงมุมกัดเรื่องก็ไม่ได้จบลงง่ายๆครับ เพราะเจฟเฟอร์สันพ่อของไมล์ไม่ค่อยอยากจะให้ลูกชายของเขามาคบค้าสมาคมกับแอรอนสักเท่าไหร่เพราะตอนนี้ทั้งคู่ไม่กินเส้นกัน เนื่องจากเมื่อก่อนทั้งเจฟเฟอร์สันและแอรอนเคยร่วมกันทำเรื่องที่ผิดกฎหมาย แต่พอมีลูกเจฟเฟอร์สันก็ตัดสินใจวางมือทำเรื่องชั่วๆ ส่วนแอรอนก็ยังคงมุ่งหน้าบนเส้นทางอาชญากรรมต่อไป ถ้าให้ลูกมาคลุกคลีด้วยบ่อยๆ เจฟเฟอร์สันก็กลัวว่าลูกจะติดนิสัยที่ไม่ดีมาด้วย เมื่อเห็นพ่อกับอาทะเลาะถกเถียงกันยาวยืด ไมล์ที่รู้สึกเซ็งในอารมณ์ก็ต้องออกมานั่งรออยู่ด้านนอก และเมื่อเจฟเฟอร์สันเดินตามออกมา เขากลับมองไม่เห็นลูกชายที่นั่งรออยู่ นั่นแหละครับ คือครั้งแรกที่พลังแมงมุมของไมล์เริ่มแสดงอาการ ในเวลาต่อมา ไมล์พบว่านอกจากจะพรางตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมจนเหมือนล่องหนได้แล้ว ตัวเขานั้นยังได้รับพละกำลังและความเร็วที่เพิ่มมากขึ้น แถมตอนที่ไมล์ถูกพวกอันธพาลเข้ามาหาเรื่อง ร่างกายของเขายังสามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าช็อตจนพวกอันธพาลล้มลงอีกต่างหาก เด็กหนุ่มเก็บเรื่องพลังพิเศษของเขาเอาไว้เป็นความลับ เพราะถ้ารู้เข้าพ่อของเขาคงไม่พอใจแน่ แต่เขากลับเปิดเผยเรื่องที่เกิดขึ้นกับเพื่อนสนิทที่ชื่อแกนกี้ลี ไมล์โชว์ความสามารถต่างๆให้แกนกี้ดู โดยตอนแรกไมล์คิดว่าตัวเองมีพลังพิเศษเพราะเขาเป็น mutant แต่แกนกี้เพื่อนรักก็ไปค้นข้อมูลในอินเทอร์เน็ตจนรู้ว่าสไปเดอร์แมนเองก็มีพลังขึ้นมาเพราะถูกแมงมุมกัดเหมือนกับไมล์เป๊ะแกนกี้จึงส่งข้อความมาบอกกับไมล์ว่านายน่ะไม่ใช่มนุษย์กลายพันธุ์หรอกแต่เป็นสไปเดอร์แมนต่างหากเล่า พอได้เห็นข้อความของเพื่อนรัก ไมล์ก็นอนคิดทบทวนภาพของสไปเดอร์แมนและสิ่งที่เขานึกได้ก็คือสไปเดอร์แมนนั้นสามารถไต่ผนังปีนกำแพงได้อย่างอิสระ ดังนั้นเขาเลยลองทำดูบ้าง และปรากฏว่าเขาดันทำได้จริงๆซะด้วย หลังจากได้รู้ว่าตัวเองมีพลังแมงมุม ไมล์ก็เริ่มจิตตก เพราะชีวิตปกติธรรมดาที่เขาเคยมีอาจจะพังพินาศจนหมดสิ้น และในวันหนึ่งที่พวกเขากำลังเดินเล่นอยู่ในเมือง ทั้งไมล์และแกนกี้ก็เดินผ่านตึกที่กำลังเกิดเพลิงไหม้ โดยมีแม่ลูกคู่หนึ่งติดอยู่บนนั้น พอเห็นเหตุการณ์ปุ๊บเจ้าแกนกี้ก็เป็นตัวชงเลยครับ เฮ้ยเพื่อนนายสามารถปีนไปช่วยเธอได้นะ แต่คนจะเห็นฉันนะสิ ใครสนกันล่ะ เออ ถูกของนาย จากนั้นไมล์ก็ปีนขึ้นไปช่วยสองแม่ลูกออกจากเปลวเพลิงได้อย่างปลอดภัย เด็กน้อยที่เขาช่วยไว้ดึงเสื้อที่เปื้อนเขม่าของไมล์แล้วส่งยิ้มให้อย่างอ่อนโยน ตำรวจดับเพลิงกล่าวชมเชยเรื่องอัศจรรย์ที่เขาเพิ่งได้ทำลงไป แต่พอคิดได้ ไมล์ก็กระโดดหนีออกจากที่ตรงนั้นอย่างรวดเร็ว แกนกี้รีบออกตามหาเพื่อนรักจนกระทั่งเขาได้พบไมล์ยืนอ้วกแตกอ้วกแตนอยู่ในตรอก พอเจอกันเจ้าอ้วนของเราก็เข้าไปพูดอวยเพื่อนซะใหญ่โต เอ้ย ที่นายทำแม่งโคตรเจ๋งเลยอะเหมือนสไปเดอร์แมนเป๊ะเลย แม้จะได้รับกำลังใจจากเพื่อนแต่ไมล์กลับทรุดตัวลงกับพื้นพร้อมกับบอกว่า ฉันจะไม่มีวันทำอะไรแบบนี้อีกแล้ว ทุกคนมีสไปเดอร์แมนอยู่แล้ว ก็ให้สไปเดอร์แมนทำหน้าที่ที่เขาชอบต่อไปเถอะ ฉันน่ะไม่ใช่เขาหรอก จากนั้นน้ำตาของเด็กน้อยก็หลั่งไหลออกมา ผมเชื่อว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับไมล์ในเวลานี้คงจะหนักเกินกว่าที่เด็กชายอายุ สิบสาม ปีจะแบกรับเอาไว้ แต่สิ่งที่จะปลุกไฟในใจของเขาให้ลุกโชนขึ้นมาเป็นซูเปอร์ฮีโร่นั้นกำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้า ไมลส์ โมราเลสกลับไปใช้ชีวิตเหมือนกับเด็กปกติธรรมดา เรียนหนังสือ ทำการบ้าน เจอเพื่อนใหม่ๆ ทิ้งโอกาสในการเป็นฮีโร่เอาไว้เบื้องหลัง แต่อยู่มาวันหนึ่งในขณะที่เขากำลังนอนหลับ อาจารย์ก็เรียกให้เด็กๆทุกคนไปรวมตัวกันที่โรงยิม แล้วแจ้งว่าในเมืองตอนนี้กำลังเกิดเหตุฉุกเฉิน เพราะผู้มีพลังพิเศษต่อสู้กัน ซึ่งในตอนนั้นคณะอาจารย์ก็ไม่รู้รายละเอียดมากนัก แต่คาดว่าสไปเดอร์แมนน่าจะถูกยิง พอไมล์ได้ยินแบบนั้นเขาก็รีบมุ่งหน้าไปยังจุดที่เกิดการต่อสู้ทันที ที่นั่นเขาได้พบว่าสไปเดอร์แมนได้ต่อสู้กับกรีนกอบลินจนได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตในเวลาต่อมา ท่ามกลางฝรั่งมุงจำนวนมาก ครอบครัวและเพื่อนสนิทของสไปเดอร์แมนกำลังเศร้าโศกเสียใจ ไมลส์ โมราเลสเข้าไปหาเกวนสเตซี่เพื่อถามว่าชายในชุดแมงมุมที่เพิ่งจากโลกนี้ไปนั้นมีชื่อว่าอะไร เกวนจึงตอบว่าปีเตอร์ ปาร์คเกอร์ เมื่อได้คำตอบ ไมล์ก็มองร่างอันไร้วิญญาณของปีเตอร์ ก่อนที่เขาจะกลับไปที่โรงเรียนเพื่อระบายความรู้สึกกับแกนกี้ว่าเขารู้สึกผิดกับการตายของสไปเดอร์แมนเหลือเกิน ถ้าเขาไม่เอาแต่หวาดกลัวเขาก็คงจะไปช่วยสู้ และปีเตอร์คงจะไม่ต้องตายแบบนี้ ไมล์โทษตัวเองกับเรื่องที่เกิดขึ้น และเขาเริ่มตระหนักแล้วว่าตัวเองได้รับพลังมาเพราะเหตุผลอะไรบางอย่าง วันรุ่งขึ้นไมล์ก็ไปเฝ้ารอขบวนศพของปีเตอร์ปาร์คเกอร์ที่หน้าโบสถ์และเขาก็ได้พบกับเกวนอีกครั้ง คำถามมากมายที่ไมล์อยากจะถามเกวนซะเหลือเกินทำให้เขารู้ว่าปีเตอร์ปาร์คเกอร์ต้องมาทำหน้าที่สไปเดอร์แมนด้วยสาเหตุที่เหมือนกับจักรวาลหลักเป๊ะๆนั่นก็คือลุงเบนถูกฆ่าตายเพราะปีเตอร์ไม่ยอมหยุดหัวขโมยเอาไว้ทั้งๆที่เขาสามารถทำได้และก่อนตายลุงเบนก็ได้ทิ้งประโยคสุดคลาสสิกเอาไว้ให้นั่นก็คือพลังที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่ง เมื่อได้ยินประโยคนี้ Miles Morales ก็ตั้งใจที่จะเป็นสไปเดอร์แมนเพื่อสืบทอดเจตนารมณ์ของปีเตอร์ปาร์คเกอร์ผู้ล่วงลับ และในเย็นวันนั้นเอง ไมล์ก็ท่องเที่ยวไปในเมืองด้วยชุดสไปเดอร์แมนเด็กเล่นที่แกนกี้ซื้อมาให้ ซึ่งระหว่างที่เขากำลังโลดแล่นจากตึกหนึ่งไปสู่อีกตึกหนึ่งไมล์ก็ได้พบกับจอมวายร้ายนามว่าแกงการู ซึ่งผลการต่อสู้ในศึกแรกของเขานั้นจบลงแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เย็นวันต่อมา สไปเดอร์แมนตัวน้อยเฝ้ารอการออกลาดตระเวนอีกครั้ง แต่เขากลับถูกโจมตีอย่างไม่คาดฝันโดยสไปเดอร์วูแมน จากนั้นไมล์ก็ถูกเธอจับถอดหน้ากากและนำตัวไปสอบสวนที่ไทรสเกเลียน ฐานบัญชาการของหน่วยชีลด์ นิกฟิวรี่ลงมือสอบสวนเรื่องของเขาด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เขาได้พลังมาจากไหน เป็นลูกเต้าเหล่าใคร และนั่นเป็นครั้งแรกที่ไมล์ได้รู้จากปากของฟิวรี่ว่าอาที่เขาเคยเคารพมาตลอดคือวายร้ายที่ชื่อพราวเลอร์ ชิลรู้เรื่องของเขาหลายอย่าง เรียกว่าเขาไม่สามารถปกปิดความจริงอะไรได้เลยแม้แต่น้อย แต่ในระหว่างนั้นเอง เจ้าอิเล็กโตรที่ชิลนำตัวมารักษาก่อนจะนำไปขังก็ได้สติขึ้นมา แล้วเริ่มอาละวาดสังหารเจ้าหน้าที่หน่วยแพทย์ไปมากมายซูเปอร์ฮีโร่ที่ประจำอยู่ในฐานหลายคนต่างก็พ่ายแพ้ให้แก่อิเล็กโตร ไม่ว่าจะเป็นไอออนแมน ฮอคอาย หรือแม้แต่สไปเดอร์วูแมนเองก็ยังโดนไฟฟ้าของมันซัดจนกระเด็น แน่นอนว่าคนเดียวที่สามารถแก้ไขสถานการณ์ในตอนนั้นได้ก็คือสไปเดอร์แมนตัวน้อยของเราครับ Miles Morales ล่องหนไปทางด้านหลังและยกตู้คอนเทนเนอร์ทุ่มเข้าใส่ จากนั้นก็ใช้พลังไฟฟ้าที่มีชื่อท่าสุดเท่ว่า Venom Blast ช็อตเจ้าอิเล็กโตรจนหมดสติ แต่ผมว่าเดี๋ยวจะมีคุณผู้ชมคอมเมนต์ถามอย่างแน่นอนว่าทำไมไฟฟ้าของไมล์จึงใช้กับอิเล็กโตรได้ผล ผมขออธิบายสั้นๆก็แล้วกันนะครับว่าถ้า Venom Blast ของไมล์นั้นจะเป็นการปล่อยประจุไฟฟ้าเข้าใส่ร่างกายของศัตรู เหมือนกับคนที่ถูกแมงมุมพิษกัดจนทำให้เป็นอัมพาตชั่วขณะ และตัวอิเล็กโตรเองยังมีร่างกายที่เป็นมนุษย์ไม่ได้เป็นพลังงานสมบูรณ์แบบ ดังนั้นการโจมตีกายภาพจึงมีผลกับเขายังไงล่ะครับ หลังจากจัดการสยบอิเล็กโตรลงได้ ไมล์ก็ได้รับการปล่อยตัว และในวันรุ่งขึ้น นิกฟิวรี่ก็ฝากเครื่องแบบสไปเดอร์แมนชุดใหม่ให้เจสสิก้าดรูหรือสไปเดอร์วูแมนนำมามอบให้ เพราะตอนนี้ทุกคนได้ยอมรับในตัวเขาแล้วว่าไมล์นั้นคือ Ultimate Spider-Man แมงมุมดำผู้สืบทอดเจตนารมณ์ของปีเตอร์ปาร์คเกอร์อย่างแท้จริง แต่ปัญหาชีวิตของไมล์ก็ยังไม่จบแค่นั้นนะครับ เพราะเมื่อเริ่มออกปฏิบัติหน้าที่ในฐานะไอ้แมงมุม เขาก็โด่งดังกลายเป็นข่าวใหญ่โต และหนุ่มน้อยสไปเดอร์แมนคนใหม่ก็ดันไปสะดุดตาแอรอนเดวิสเข้า เจ้าอาจอมแสบก็เริ่มคุกคามหลานชายของเขาจนไมล์ต้องยอมรับว่าเขาได้พลังของสไปเดอร์แมนมาเพราะถูกแมงมุมกัดในวันที่เขาไปหาแอรอนที่บ้าน พอรู้แบบนั้นแอรอนจึงขอให้หลานชายไปช่วยจัดการกับพวกวายร้ายตัวเบ้งๆ เพื่อให้เขาได้เป็นอาชญากรที่มีอำนาจมากขึ้น ตอนแรกไมล์ต้องจำใจช่วยครับ เพราะถ้าไม่ยอมทำปุ๊บแอรอนก็ขู่ว่าจะบอกความลับของเขาให้พ่อและแม่รู้ แต่พอช่วยเสร็จแอรอนก็ขอให้สไปเดอร์แมนช่วยอีก ซึ่งไมล์รู้สึกว่าถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปคงไม่ดีแน่ เขาเลยตัดสินใจตอบปฏิเสธ และนั่นทำให้อากับหลานต้องต่อสู้กัน ในขณะที่เปิดฉากบู๊ใส่กันนั้น พราวเลอร์สวมชุดมาเต็มยศ และเขาก็ได้ใช้อุปกรณ์ของพวกวายร้ายมากมายเข้าต่อกร เช่นปีกของวาลเจอร์ หรือถุงมือไวโบรช็อคของช็อกเกอร์ แต่สุดท้ายถึงแม้ว่าเขาจะมีอาวุธในครอบครองมากมายเท่าไหร่ก็ตาม จอมวายร้ายก็ต้องแพ้ภัยตัวเอง เนื่องจากถุงมือไวโบรช็อคที่เขาใช้โจมตีใส่สไปเดอร์แมนนั้นทำงานหนักจนเกินไป บวกกับไมล์ได้ใช้ท่าเวนอมบลาสผสมโรงเข้าไปอีก ทำให้ถุงมือไวโบรช็อคระเบิดใส่แอรอนเข้าเต็มเป่า สไปเดอร์แมนมองสภาพอาของเขาด้วยอาการตกใจสุดขีด และพยายามบอกให้แอรอนนอนนิ่งๆ เพราะตอนนี้มีคนกำลังจะโทรตาม เก้าหนึ่งหนึ่ง มาช่วย แต่คำพูดสุดท้ายที่แอรอนบอกกับหลานชายก็คือ
แกน่ะ ก็เหมือนฉันนั่นแหละ
ในวันรุ่งขึ้นพ่อของไมล์ก็เดินเข้ามาแจ้งข่าวการตายของแอรอน ซึ่งตอนที่ได้ยินนั้นไมล์ถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ เพราะถึงแม้อาของเขาจะเป็นคนเลว แต่ชายคนนี้ก็เป็นคนที่เขาเคยรักมากเหลือเกิน แม้ว่าความเสียใจจะมีมากมายก่ายกอง แต่ก็ยังมีอีกหลายเรื่องให้ต่อสู้ในฐานะของฮีโร่ ไมล์เริ่มติดต่อกับคนสนิทของปีเตอร์ และป้าเมย์ก็ได้มอบเครื่องยิงใยแมงมุมที่ปีเตอร์เคยใช้ให้กับเขา แต่ในช่วงเวลาเดียวกันนั่นเอง เขากลับถูกกัปตันอเมริกาสั่งให้เลิกเป็นสไปเดอร์แมนซะ เพราะเขายังเด็กและขาดการฝึกซ้อมที่ถูกต้อง ดังนั้นการจะมาเป็นฮีโร่เนี่ยมันอันตรายมากๆ แต่หลังจากนั้นไมล์ก็พยายามพิสูจน์ตัวเองด้วยการล้มไรโน่และช่วยเหลือกัปตันอเมริกาอีกหลายต่อหลายครั้ง ทำให้เขาได้รับการยอมรับและได้เข้าร่วมทีม Ultimate ในที่สุด เส้นทางชีวิตของซูเปอร์ฮีโร่ในช่วงวัยฮอร์โมนของไมล์นั้นไม่เคยราบรื่นครับ จะบอกว่าชีวิตเขานั้นรันทดพอๆกับปีเตอร์ ปาร์คเกอร์เลยก็ว่าได้ เพราะหลังจากที่ได้เข้าร่วมทีมอัลติเมทแล้วเขาก็ต้องเข้าร่วมศึกที่มีสเกลใหญ่โตขึ้น ไมล์ปกปิดความจริงต่อพ่อและแม่อย่างยากลำบากว่าเขาคือไอ้แมงมุม แถมกระแสสังคมก็ยังให้ความสนใจกับสไปเดอร์แมนคนใหม่นี้มากเหลือเกินดังนั้นเบ็ตตี้แบรนด์นักข่าวของ Daily Bugle เลยจับแพะชนแกะจนได้ข้อสรุปแบบผิดๆว่าเจฟเฟอร์สันเดวิสพ่อของไมล์คือสไปเดอร์แมนที่สวมชุดสีดำ เธอรายงานเรื่องนี้กับโจนาเจมสัน แต่โจนากลับเลือกที่จะไม่ตีพิมพ์ข่าวนี้ เพราะที่ผ่านมาเขาได้สร้างบาดแผลให้กับชีวิตของสไปเดอร์แมนมากจนเกินไปแล้ว และนั่นทำให้เบ็ตตี้แบรนด์หงุดหงิดจนหัวฟาดหัวเหวี่ยง ในค่ำคืนนั้นเอง ดอกเตอร์มาคัส คอนราดได้ขโมยตัวอย่างของซิมบิโอตจากบริษัทร็อกซอนเพื่อที่จะตามหาว่าใครคือสไปเดอร์แมนคนใหม่ เขากลายเป็นเวนอมผู้บ้าคลั่งในที่สุด และเป้าหมายแรกที่น่าจะให้เบาะแสได้ดีก็คือเบ็ตตี้แบรนด์นั่นเอง เวนอมลงมือฆ่าเธออย่างโหดเหี้ยม พร้อมกับได้ข้อมูลผิดๆไปว่าเจฟเฟอร์สันคือสไปเดอร์แมน ดังนั้นเวนอมจึงไล่ล่าพ่อของไมล์ด้วยความเข้าใจผิด แน่นอนว่าสไปเดอร์แมนต้องเข้าต่อสู้กับอสูรยักษ์เพื่อปกป้องพ่อของเขาอย่างเอาเป็นเอาตาย แต่ด้วยความด้อยประสบการณ์ ไมลส์ โมราเลสไม่รู้ว่าจะรับมือกับเวนอมยังไง เขาพยายามนึกถึงวิธีที่ปีเตอร์เอาชนะเจ้าอสูรกายตัวนี้ แต่นึกเท่าไหร่ก็นึกไม่ออก จนเขาเสียท่าให้กับเวนอมในที่สุด ก่อนที่สไปดี้ตัวน้อยจะถูกรัดคอจนเสียชีวิต เจฟเฟอร์สันได้แสดงความกล้าหาญโดยการตัดสินใจหาอะไรมาทุ่มใส่หัวของเวนอมเพื่อดึงความสนใจของมัน นั่นทำให้สไปเดอร์แมนหลุดจากพันธนาการ แต่ตัวของเจฟเฟอร์สันเองก็ถูกเวนอมทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส เมื่อเห็นพ่อถูกทำร้าย ไมล์จึงตัดสินใจใช้เวนอมบลัสปล่อยกระแสไฟฟ้าเข้าใส่ ทำให้ซิมบิโอตแตกตัวออกจากกันและหนีซมซานลงไปในท่อระบายน้ำ เจฟเฟอร์สัน เดวิสถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน เด็กหนุ่มเอาแต่โทษว่าเป็นความผิดของตัวเองที่ทำให้พ่อของเขาต้องถูกทำร้าย แต่นั่นยังไม่ถือว่าซวยที่สุดในค่ำคืนนี้หรอกนะครับ เพราะเวนอมได้ตามพ่อของไมล์ไปถึงโรงพยาบาล ดังนั้นยกที่สองของสไปเดอร์แมนกับเวนอมแห่งจักรวาลอัลติเมทจึงระเบิดขึ้นกลางโรงพยาบาลที่มีคณะแพทย์และผู้ป่วยจำนวนมาก การต่อสู้ของสไปเดอร์แมนถูกริโอโมราเลสผู้เป็นแม่เฝ้ามองอยู่ และระหว่างที่ทั้งคู่ซัดกันชุลมุนอยู่นั้น แม่ของไมล์ก็ไปหยิบปืนเข้ามาช่วยยิงสนับสนุน แต่แทนที่จะช่วย มันกลับทำให้ไมล์กังวลว่าแม่ของเขาจะตกอยู่ในอันตรายไปอีกคน ซึ่งจังหวะที่การต่อสู้อย่างไร้สมาธินั่นแหละครับ ที่ทำให้สไปเดอร์แมนของเราเสียท่าถูกเวนอมดูดกลืนเข้าไปทั้งตัว ริโอ โมราเลสที่เผชิญหน้ากับเหตุการณ์ทั้งหมดได้มองเห็นใบหน้าของลูกชายผ่านหน้ากากสไปดี้ที่ขาดวิ่น เธอวิงวอนทั้งน้ำตาเพื่อขอร้องให้เวนอมปล่อยลูกชายของเธอออกมา แต่พอเวนอมรู้ว่าริโอเป็นแม่ของสไปเดอร์แมน มันจึงฆ่าเธอก่อนที่ไมล์จะใช้เวนอมบลัสทำลายมันจากภายในเพียงไม่กี่วินาที ด็อกเตอร์มาคัสถูกเจ้าหน้าที่วิสามัญทันทีที่แยกตัวออกจากซิมบิโอต ส่วนริโอ โมราเลสก็เสียชีวิตภายในอ้อมกอดของลูกชาย และคำพูดสุดท้ายที่เธอได้บอกกับลูกรักก็คือ อย่าให้พ่อรู้เด็ดขาดว่าเขาคือสไปเดอร์แมน เด็กหนุ่มอายุ สิบสาม ปีทำผิดพลาดถึงสองครั้งในวันเดียว ครั้งแรกทำให้พ่อของเขาต้องบาดเจ็บหนัก และอีกครั้งก็ทำให้เขาต้องเสียแม่ไปตลอดกาล ความสูญเสียนั้นมากเกินกว่าที่จิตใจดวงน้อยๆจะแบกรับเอาไว้ได้ ดังนั้นเขาจึงฉีกกระชากเครื่องแบบไอ้แมงมุมออกเป็นชิ้นๆ และเขาตั้งใจจะไม่เป็นสไปเดอร์แมนอีกต่อไปแล้ว หนึ่งปีผ่านไป ไมล์ที่เติบโตขึ้นก็ได้พบรักกับเด็กสาวนามว่าเคทบิชอป ส่วนแกนกี้เพื่อนรักก็มีส่วนสูงเพิ่มขึ้นและผอมลงเล็กน้อย แกนกี้ลีพยายามพูดโน้มน้าวให้ไมล์กลับมาทำหน้าที่สไปเดอร์แมนทุกครั้งที่มีโอกาส แต่ไมล์ก็ปฏิเสธมันเสมอ เพราะเขาลบเลือนแผลในใจและภาพความโหดร้ายที่เกิดขึ้นไม่ได้เลยแม้แต่วินาทีเดียว แต่พอเขาได้เข้าไปร่วมพัวพันกับการต่อสู้ของพวกเหนือมนุษย์ที่ถูกบริษัทร็อกซอนสร้างขึ้น ไม่ว่าจะเป็นโคลกกับแดกเกอร์ คู่หูแสงกับเงา บอมเชล แม่สาวพลังระเบิด ไปจนถึงสไปเดอร์วูแมนที่เป็นร่างโคลนของปีเตอร์ปาร์คเกอร์ซึ่งถูกร็อกซอนสร้างขึ้นมาเช่นเดียวกัน เมื่อเห็นความโหดร้ายของโลกใบนี้ และเข้าใจว่าไม่ได้มีแค่ตัวเองที่เจ็บปวด ไมล์จึงตัดสินใจสวมชุดสไปเดอร์แมนและรวมพลังกับผองเพื่อนเหนือมนุษย์ถล่มบริษัทร็อกซอนผู้ชั่วร้ายลงได้อย่างราบคาบ แม้จะกลับมารับหน้าที่สไปเดอร์แมนอีกครั้ง แต่ดราม่าชีวิตของไมล์ก็ยังไม่จบลงง่ายๆครับ ช่วงหลังจากอีเวนต์ Age of Ultron โลกก็เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่ากระแสเวลาปั่นป่วน ส่งสิ่งมีชีวิตจากจักรวาลหนึ่งให้ไปโผล่อีกจักรวาลหนึ่ง ซึ่งจักรวาลอัลติเมทนั้นเรียกว่าซวยสุดๆ เพราะเจ้ากาแล็กตัสจอมเขมือบดาวจากจักรวาลหลักดันไปโผล่ที่โลกของไมล์ซะอย่างนั้น สไปเดอร์แมนต้องร่วมมือกับทีมอัลติเมทเพื่อรับมือกับวิกฤตที่เกิดขึ้น ไมล์ช่วยเหลือและปกป้องผู้คนมากมาย แต่คนคนเดียวที่เขาห่วงที่สุดก็คือพ่อ ในตอนนั้นเมืองทั้งเมืองมีแต่ความโกลาหล ผู้คนวิ่งหนีตาย เสียงระเบิด เสียงไฟไหม้ เจฟเฟอร์สันยังคงยืนตะโกนเรียกลูกชายอยู่หน้าบ้านด้วยความเป็นห่วง ไมล์รีบรุดไปช่วยพ่อของเขา แต่เจฟเฟอร์สันที่ไม่ชอบสไปเดอร์แมนก็ขับไล่สายส่งไม่ยอมรับความช่วยเหลืออะไรทั้งนั้น เมื่อไม่รู้จะทำยังไง ไมล์จึงตัดสินใจถอดหน้ากากออกเพื่อให้พ่อรู้ว่าชายในชุดแมงมุมก็คือเขาเอง แต่พอรู้ความจริงปุ๊บ เจฟเฟอร์สันกลับด่าทอลูกชายของตนว่าเป็นคนที่ฆ่าน้องชายของเขา ฆ่าเมียของเขา แถมยังเอาไม้ฟาดเขาให้อีกต่างหาก ซึ่งในระหว่างที่พ่อลูกกำลังมีปากมีเสียงกัน เครื่องบินลำหนึ่งดันตกลงกลางเมืองพอดี ทำให้ไมลส์ โมราเลสต้องขอตัวไปช่วยคนในเครื่องบินก่อน และพอเขากลับมาช่วยพ่อในภายหลัง เจฟเฟอร์สันก็หายตัวไปไม่กลับมาที่บ้านอีกเลย ไมล์ต้องใช้ชีวิตเพียงลำพังเป็นแรมเดือน ผ่านการต่อสู้และปัญหามากมาย แต่อยู่มาวันหนึ่งพ่อของเขาก็กลับมา เจฟเฟอร์สันเล่าว่าที่ผ่านมาเขาถูกนิกฟิวรี่ติดต่อขอให้ช่วยไปเป็น spy แทรกซึมอยู่ในองค์กรของวิลสันฟิสก์แต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม สุดท้ายเขาก็ได้ขอโทษลูกชายที่ทอดทิ้งให้อยู่เพียงลำพัง และทั้งคู่ก็ได้พูดคุยเพื่อปรับความเข้าใจกัน สองพ่อลูกกลับมาคืนดีกันในที่สุด แต่ปัญหาต่อมาที่สไปเดอร์แมนต้องเจอก็คือ ครอบครัวของเคทบิชอปแฟนสาวของเขาดันเป็นไฮดรา แถมไมล์ยังถูกวางยาสลบและถูกส่งตัวไปให้ด็อกเตอร์ดูมทำการทดลอง ซึ่งในระหว่างที่ดูมกำลังเก็บตัวอย่างเนื้อเยื่ออยู่นั้น ไมล์ก็ได้แสดงพลังใหม่ออกมา ด้วยการระเบิดพลังไฟฟ้าออกมาจากร่างกาย ทำลายห้องทดลองซะย่อยยับ พลังนี้อาจจะเป็นปฏิกิริยาตอบสนองของเคมีในร่างกาย เมื่อเขาเกิดความเครียดที่มากเกินไป และเมื่อหลุดพ้นจากพันธนาการได้ หนุ่มน้อยแมงมุมของเราก็อาละวาดทำลายดูมบอทและซัดด็อกเตอร์ดูมจนสลบเหมือด ส่วนพ่อของเคทก็ถูกส่งตัวให้หน่วยชิลนำตัวไปดำเนินคดีต่อไป เมื่อเรื่องวุ่นๆทุกอย่างจบลง ไมล์และผองเพื่อนก็เดินขึ้นไปบนดาดฟ้าของอาคาร แต่พวกเขากลับพบว่าปรากฏการณ์ Incursion กำลังจะเริ่มขึ้น และมันคือสัญญาณที่บอกว่าทุกอย่างในจักรวาลอัลติเมทกำลังจะล่มสลาย ช่วงเวลาสุดท้ายที่จักรวาลอัลติเมทกำลังจะเคลื่อนตัวเข้าชนจักรวาลหลักเหล่าฮีโร่ต้องต่อสู้เพื่อทำลายโลกของอีกฝ่ายเพื่อรักษาโลกของตัวเองเอาไว้ Miles Morales ได้แอบเข้าไปในยานช่วยชีวิตของฝั่งวายร้ายและมีชีวิตรอดอยู่ใน Battle World บทบาทของ Miles Morales ใน Secret War นั้นผมได้เล่าไปแล้วใน Marvel Events แต่เรื่องสำคัญจริงๆมันอยู่หลังจากที่อีเวนต์นั้นจบลง เมื่อ God Emperor Doom ถูกโค่น จักรวาลต่างๆถูกสร้างขึ้นใหม่ และ Miles Morales ก็ถูกย้ายมาอยู่ที่ Prime Earth หรือจักรวาลหลักในตอนนี้นั่นเองครับ นับว่าเขาเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ได้รับความนิยมจนมาเวลหาเรื่องจับเขามาอยู่ในจักรวาลหลักเหมือนกับมิเกลโอฮาร่าหรือสไปเดอร์แมน สองพันเก้าสิ สิบเก้า ในโลกนี้ไมล์ต้องปรับตัวเพื่ออยู่ในมิติความเป็นจริงที่แตกต่างจากเดิม แต่เขาก็ไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวนะครับ เพราะพ่อและแกนกี้เพื่อนรักก็ได้มาอยู่ที่โลกใบนี้ด้วยกันทั้งหมด แถมริโอโมราเลสแม่ของเขาก็ได้กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งด้วย เขายังเป็นนักเรียนของ Brooklyn Vision Academy อยู่เช่นเดิม และมีปีเตอร์ ปาร์คเกอร์คอยให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องต่างๆ นอกจากนี้ความสามารถของเขายังเป็นที่ยอมรับ และได้เป็นส่วนหนึ่งของทีม Avengers ก่อนจะออกมารวมตัวกับเพื่อนๆฮีโร่รุ่นเด็ก ก่อตั้งทีมแชมเปี้ยนส์ขึ้นมาใหม่ในภายหลัง ในอีเวนต์ Civil War ทู ภาพนิมิตของยูลิซิสได้แสดงให้เห็นว่าเขาจะเป็นคนที่ลงมือฆ่าสตีฟโรเจอร์ส ซึ่งบทสรุปจะเป็นยังไง เขาจะเป็นคนฆ่าจริงหรือไม่ เราจะเฝ้ารอคำตอบนี้ไปพร้อมๆกัน ส่วนเรื่องกุ๊กกิ๊กครั้งใหม่ของ Miles Morales นั้น เขาเริ่มคบหาดูใจกับ Spider-Gwen หรือ Gwen Stacy จาก Earth หกสิบห้า ที่ถูกย้ายมาอยู่ในจักรวาลหลักหลังจากอีเวนต์ Secret War เช่นเดียวกันเรื่องราวการต่อสู้ของพวกเขาคงจะดำเนินไปเรื่อยๆนับจากนี้ และนี่แหละครับคือประวัติความเป็นมาของ Miles Morales ที่กว่าจะมาเป็นแมงมุมดำผู้มีพิษร้ายล่องหนหายตัวได้ราวกับมายา คุณผู้ชมรู้สึกยังไงกับเรื่องราวของเขากันบ้างครับ อย่าลืมคอมเมนต์ติชมกันเอาไว้ และกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดตอนใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ Super Heroes Profile และผม Necross Melphist คงต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ และพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ